สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของข้างบ้านระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็มีประเด็นกันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเรื่องนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของบุคคลคนหนึ่งที่เป็นคนไทยแล้วก็มีส่วนเกี่ยวกับพวกของแก๊งมิจฉาชีพ ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็น่าจะมีจีนเทาให้ความช่วยเหลือกับประเด็นของนิตยาที่เขากุเรื่องไฟไหม้แล้วก็ไหม้เงิน 10 ล้านไปด้วย ซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างที่ทราบตำรวจก็ได้มีการ แจ้งก็คือมีการออกหมายจับเพราะว่าแจ้งความเท็จนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทันการเนื่องจากว่านิตยาแล้วก็สามีเนี่ยได้หนีไปแล้วพร้อมกับเงิน 20 ล้าน <laughs> กดเงิน 20 ล้านออกไปด้วยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับว่าจับไม่ได้จับไม่ทัน เพราะว่าเขาไหวตัวก่อนหน้านี้ แล้วจากตามข่าวหรืออะไรมีการวิเคราะห์ว่าน่าจะมีกลุ่มที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ น่าจะมีตำแหน่งสูงนะครับ คอยช่วยเหลือ ซึ่งว่ากันง่าย ๆ ก็คือเหมือนเป็นไทยเทานั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ หลายคนก็คงไม่โอเคกับเรื่องกรณีจีนเทาไทยเทานะครับ เพราะว่าจีนเทาที่มีอยู่เนี่ยก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆ มีอยู่ในไทยบ้างข้างบ้านกัมพูชาบ้าง แล้วก็ด้วยความที่เขาอาจจะจ่ายเงิน หรือว่าให้ผลประโยชน์กับทางไทยเทาทำให้พวกที่ก่อคดีหรือทำความผิดอะไรต่างๆ หนีไปได้ อย่างกรณีนิตยาซึ่งจริงๆควรจะจับได้นะครับเขาก็หนีไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็หนีข้ามฝั่งไปยังเกาะกงประเทศกัมพูชาด้วยนี่แหละครับผมเรื่องของความร้ายกาจของพวกแก๊งพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น คนไม่คือไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตาม ถ้าเป็นคนไม่ดีนะครับ แล้วเขาก็มีอำนาจเขาก็ใช้อำนาจของเขาใช้เงินเนี่ยช่วยให้เขารอดจากการกระทำความผิดกรณีนิตยาเนี่ยก็คือมีบัญชีม้าเยอะแยะมากมาย แสดงให้เห็นนะครับว่าเป็นหนึ่งในขบวนการพวกจีนเทาพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจนหนีไปได้พูดง่ายๆเลยครับก็คือสร้างความเดือดร้อน แต่ว่าก็หนีรอดไปเช่นกันโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าการที่มีกลุ่มไทยมีกลุ่มจีนเทาพวกนี้มันสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว แล้วก็ก่อคดีไปต่างๆ นานารวมไปถึงทำให้เกิดกลุ่มคนไทย <laughs> ไทยเทาด้วยเช่นกันที่มาให้ความช่วยเหลือ แล้วก็หนีรอดคดีแทนที่เราจะจับตัวได้นะครับผมโอ้เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแย่คือไม่รู้ว่านิตยาเนี่ยแน่นอนน่าจะก่อความเดือดร้อนไม่รู้ว่าไปก่อความเดือดร้อนหรือว่าอะไรให้ใครบ้าง แต่ว่าเขาเคยพูดกับคนใกล้ตัว ชวนคนใกล้ตัวทำบัญชีบ้างม้าบ้างอะไรบ้าง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเจ็บใจนะครับว่าหนีรอดไปได้ ซึ่งต้องดูว่านะครับว่าจะจับได้หรือเปล่า เพราะว่าก็คือเขาหนีออกจากเขตประเทศไทยไปแล้ว ก็เป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างแย่ แล้วก็ตามข่าวที่ทราบนะครับว่านักข่าวเนี่ยก็ไปถึงเกาะกงไปสัมภาษณ์ไปคุยอะไรคนต่างๆ ซึ่งคนที่อยู่เกาะกงเนี่ยเขาก็เห็นพบเห็นทางนิตยาเข้าไปข้างหลังพวกคาสิโน ซึ่งแน่นอนว่าก็คือเข้าไปข้างหลังตึกนะครับ แน่นอนว่าก็เป็นคนในนั่นแหละ นี่ก็เป็นโฉมหน้าหนึ่งในกลุ่มของพวกจีนเทาก็คือนิตยานะครับ แน่นอนว่าอาจจะเป็นระดับลูกน้องมีบัญชีม้าหรือว่าอะไรต่างๆนานา แล้วก็กรณีเขากุเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าอยากจะเชิดเงินเองหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือมันไม่เนียนนะครับ อาจจะไม่รู้หรืออาจจะคิดไม่ละเอียดว่าแบบนี้ยังไงซักเขาก็ตามเรื่องได้นะ ไปไปมางานเข้านะครับ เพราะว่ามันโกหกชัดเจนแหละ ก็จะโดนหมายจับก็คือเรื่องของการให้การเท็จหรือว่าอะไรต่างๆนานาแถมจะโดนโยงหรือว่าอะไรด้วย แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีกลุ่มไทยเทานี่แหละครับที่ช่วยเหลือก็ต้องพยายามต่อไปว่า ทางตำรวจนะครับต้องพยายามต่อไปว่าจะจับได้หรือไม่ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ